สวัสดีครับน้องชาย วันนี้มีเคสพิเศษ ซ่อมล้อดุด แผลแบบนี้เลย แบบนี้เลยครับน้องชาย มีรอยแตกมาด้วย เราจะจัดการดัดแล้วก็เชื่อมกันเลยนะครับน้องชาย มาดูขั้นตอนกัน
แบบมีรอยแตกด้วย
ขั้นตอนนี้นะน้องชายก็คือการเชื่อม แจ๋ว อาใช้จิกดันขึ้นรูปไม่ได้ใช้ค้อนทุบแต่อย่างใด กลมดิก ขั้นตอนนี้นะน้องชาย เก็บเนื้อส่วนเกินหลังจากการเชื่อมออก
มันก็ตายนะ
เหลือเก็บงานอีกหนึ่งรอบ เมื่อเก็บงานสีเรียบร้อยแล้ว ล้อนิ่งแค่ไหนให้สังเกตขอบล้อด้านบน ก็หลังจากได้ซ่อมเสร็จแล้วนะน้องชาย มาดูที่แผล เนียบ งานด่วนแบบนี้รอรับหน้าร้าน ขั้นต่ำแปดร้อยบาท ใส่รถได้เลย ล้อนิ่งแค่ไหนมาดูตะกั่วที่ถ่วง สิบห้ากรัม กริป ขั้นตอนต่อไปนะน้องชาย เติมลมไนโตรเจน
ร้านเราเติมลมไฮโดรเจนให้ด้วย
ส่งมอบรถลูกค้า สนใจติดต่องานซ่อมเราได้เลย